ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยรับประจำวันพฤหัสที่ 8 พฤษภาคม 2568 มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินในศึก เพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you 24 เวลา 18 นาฬิกา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือท่านใดอยากจะได้ข้อมูลมวย อยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียม ก็แอดไปที่ @mt08 หรือเพิ่มเพื่อน ID Line นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับ ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆ กับทีเด็ดของทางทีมงานช่องเรานะครับ วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับ ระหว่างเจ้าเพชร 25 สอพานทะเลมวยไทย 14 ปี 160 เซนเป็นมวยจากจังหวัดขอนแก่น ชกมวยมาแล้ว 30 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ ก็ 46 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชร 25 ก็ชนะคะแนนเจ้าแบงค์แสนกอวุฒิชัย ชนะคะแนนเจ้าก้องพิชิต วอวันนิมิต2ครั้งซ้อน คู่ชกของเจ้าเพชร 25 ก็คือเจ้าเพชรตาลสุมต็อกวินเทจ หรือสิทธิ์ออสพิบูล14 ปี 152 เซนชกมวยมาแล้ว 40 กว่าครั้ง เป็นมวยจากจังหวัดอุบล น้ำหนักปล่อยๆ ก็ 47 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรตาลสุมก็ชนะคะแนนเจ้าอัจฉริยะออูดอุดร แพ้คะแนนเจ้าเฮงเฮงอวันเชิด คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกม เจ้าเพชร 25 ก็ประเภทจังหวะฝีมือหลากหลายช่วงหลังที่ฟอร์มสดขึ้นมา สมองมวยดี ส่วนเจ้าเพชรตาลสุมก็เป็นมวยประเภท บูเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าสวนได้หน้าเสือตัวเงิน คู่นี้นะผมชอบความรวดเร็วนะครับ กับสมองมวยของเจ้าเพชร 25 นะครับ คู่ที่2นะครับสมิงเดชวออุรุชา 18 ปี 169 เซนเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยมาแล้ว 40 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็ 60 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าสมิงเดชก็แพ้ทีโอเจ้าดาแบก เกียรติจัดชัย แพ้ทีโอยกที่ 1 เสือจันสออิสระโชตแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรสามารถเมืองผาภูมิ คู่ชกของเจ้าสมิงเดชก็คือเจ้าศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยว 17 ปี 170 เซนชกมวยมาแล้ว 50 กว่าครั้ง เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยจากจังหวัดสกลนคร ฟอร์มล่าสุดของเจ้าศรีธนนชัยก็ชนะทีโอยกที่ 4 ซุปเปอร์แมน และชนะคะแนนเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทย แล้วก็แพ้ทีโอยกที่ 3 เจ้าฟ้าคำราม เพชรแสงชัย คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมสมิงเดชก็เป็นมวยเพศซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะหนักต่อยแรงส่วนเจ้าศรีธนนชัยก็อาวุธหลากหลายเตะหนักต่อยแรงช่วงหลังนี่ฟอร์มสดขึ้นมา สมองมวยดีนะครับคู่นี้นะครับทางมวยนี่ผมชอบเจ้าศรีธนนชัยนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับพายทองคำแอดสันป่าตอง18 ปี167 เซนเป็นมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ไทยแลนด์น้ำหนักปล่อยๆก็53 กิโลชกมวยมาแล้ว60กว่าครั้ง ฟอร์มล่าสุดของเจ้าพายทองคำก็ชนะคะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมือง แพ้เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าบัลลังก์เพชรเปิ้ลนคร คู่ชกของเจ้าพายทองคำก็คือเจ้าเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว19 ปี170 เซนเป็นมวยจากจังหวัดสุรินทร์ชกมวยมาแล้วก็100 กว่าครั้ง ซ้อมอยู่ที่ค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยวแถวบางพลีน้ำหนักปล่อยๆก็53 กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้าแป๊บซี่ก็แพ้ทีโกยกที่2ครับ ขุนหารดาบทิศบางลัก ชนะคะแนนเจ้าพายทองคำแอดสันป่าตอง แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเสือดำอเพชรขุนศึก คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกม พายทองคำนี่ได้รูปร่างช่วงชก แต่ตั้งบังโต้ช่วงหลังนี่ทำร่างกายมา ดีนะครับชนะจอมโหดเล็กนุ้ยสมเมืองวันนี้ได้ใหญ่ ส่วนเป๊ปซี่ก็ประเภทขวาฝีมือครบเครื่อง เตะตั้งบังโต้สมองมวยดีเคยชนะมาแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ดูเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยผมดูร่างกายเจ้าพายทองคำจะดีกว่านะครับคู่นี้นะฟันธงที่เจ้าพายทองคำนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับน้ำตาลเดือดเกียรติจัดชัย21 ปี178 เซน เป็นมวยจากจังหวัดกำแพงเพชรซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติจัดชัยที่กำแพงเพชรชกมวยมาแล้วก็100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ61 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าน้ำตาลเดือดก็ชนะเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล แพ้คะแนนทรงเดชเพชรนาคาแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าทรงเดชเพชรนาคาคู่ชกของเจ้าน้ำตาลเดือดก็คือเจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล18 ปี170 เซน เป็นมวยจากจังหวัด101ชกมวยมาแล้วก็60 กว่าครั้ง ล่าสุดนี่ฟอร์มแพ้น้ำตาลเดือดชนะโยยกที่4มัจจุราชปอพงสว่าง คู่นี้ความน่าจะเป็นของแกน้ำตาลเดือดเคยชนะมาแล้วถึง2 ครั้ง ก็เป็นมวยเพศเข่าในเปิดเกมบู๊ดุดันส่วนเก่งสยามก็ประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอกแต่ว่าเก่งสยามเนี่ยเก่งกับใครก็เก่งได้แต่อย่ามาเก่งกับน้ำตาลเดือด เจอน้ำตาลเดือดทีไรไปไม่เป็นทุกที คู่นี้นับทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าน้ำตาลเดือดนะครับ แล้วก็มวยเด็ดติดดาว คู่แรกชอบที่เจ้าเพชร25คู่ที่2ชอบที่เจ้าศรีธนนชัยคู่ที่3ชอบที่เจ้าพลายทองคำแล้วก็คู่ที่4ชอบที่เจ้าน้ำตาลเดือด อย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้า1วันคู่มวยอาจมีเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนกระทันหันได้นะครับถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนกระทันหันผมก็จะอัปเดตไปทางช่องของเรานะครับเพียงท่านแอดไลน์ไปที่ @mt08 หรือเพิ่มเพื่อนนะครับมีแอดนำหน้า ID Line นะครับแอด แล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆจะไม่พลาดการอัปเดต คู่มวยในแต่ละวันของทีมงานทางช่องเรานะครับวันนี้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ